โรงเรียนบ้านคุยโพธิ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม บริหารงานโดยนางสาวกชกร อุดรศาสตร์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา นำเสนอกิจกรรม การดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา การดื่มนมหลังจากกิจกรรมเคารพธงชาติ ดื่มนมเสร็จแล้ว ทิ้งถุงนมลงถังขยะด้วยนะคะเด็กๆ ตัวอย่างเมนูสำหรับนักเรียน สารอาหารครบห้าหมู่ นักเรียนเดินเป็นแถวไปยังโรงอาหารแล้วล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหาร การท่องคำพิจารณาอาหารของนักเรียน นักเรียนรับประทานอาหารเสร็จแล้ว นำภาชนะของตัวเองไปล้างทำความสะอาดด้วยทุกครั้ง <laughs>